แต่ถ้าพบว่าใครเกี่ยวข้องผม ผมรับรองได้ว่าไม่เอาไว้นะ
เห็นนายกบอกขีดเส้นตายสามสิบวันนะครับขอขอว่า
วันเลยพี่
เรื่องอะไรครับ
ใน
เรื่องจับ
เรื่องปราบเว็บพนันของ
ปราบเว็บพนันอะไร
อ๋อใช่ท่านไป
ในฐานะรักษาการมีคำชับอะไรไหม
ท่านไปกำชับ แล้วก็สั่งการให้เร่งรัดปราบปรามจับกุมเรื่อง
แล้วพี่ได้ไปสั่งการหรือว่าสั่งอะไรเพิ่มเติมหรือว่าจะต้อง
ก็ให้ก็ให้ท่านรองผู้บัญชาการท่านธนา ท่านทัชชัยในฐานะผอ.ศูนย์ แล้วก็ผู้บัญชาการสท เร่งรัดดำเนินการตามที่ท่านนายกได้มอบข้อสั่งการ ให้ให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ตามกำหนดที่นายก ได้ กำหนดไว้ แล้วผมเองก็บอกว่าให้ กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย นำเครื่องมือที่ทันสมัยที่สามารถตรวจสอบเรื่องเว็บไซต์มาใช้ นะเพื่อให้เกิดการปรับปรุงที่ ให้เกิดการจับกุมที่จริงจัง มากๆ แต่ถ้าพบว่าใครเกี่ยวข้องผม ผมรับรองได้ว่าไม่เอาไว้นะเออ
ถ้าสามสิบวันยังไม่ชัดเจนเราจะมีการคาดโทษหรือดำเนินการอย่างไรไหมครับในฐานะรักษา
ต้องให้เวลาต้องให้เวลาผู้ปฏิบัตินะครับ เอ่อท่านท่านนายกพูดว่า ผลงานจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนนะครับครับก็ก็ดูกันไปดูกันไปนะ
ท่านครับเห็นว่าตอนนี้หมาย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 เรียกค่ะท่านโจ๊กเนี่ยคือสามและอีกครั้งนึงคือหมายจับนะตำรวจเขาจะหนักใจไหมถ้าต้องออกหมายจับท่านรองโจ๊กอะครับ
เขากำลังปฏิบัติตามกฎหมายอยู่ ขอให้เป็นหน้าที่ของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วกันนะครับเป็นอำนาจหน้าที่ของเขา และเขาก็ปฏิบัติตาม กฎหมายที่มีหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะ
แต่ว่าการออกหมายจับก็สามารถทำได้ไหมถ้าถ้าท่านไม่ไม่ไปพบตำรวจ
เขาก็จะต้องเสนอทำเรื่องเสนอไปที่ศาลครับ นะครับแล้วก็ดูว่าศาลจะสั่งเป็นประการใดอันนี้เป็นกระบวนการอยู่แล้วเป็นขั้นตอนและกระบวนการนะ
ครับเห็น
โอเคก่อนนะ
เห็นเมื่อวานท่านว่านายบิ๊กโจ๊กบอกว่าส่งหลักฐานเรื่องคดีเว็บพนันให้ทางรักษาการแล้วแล้วครับได้รับยังครับ
เออเป็นเรื่องที่มีการร้องเรียนเมื่อวันที่ยี่สิบห้าครับเอาไปรวมเรื่องขณะนี้ผมให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาอยู่นะครับพิจารณาอยู่คือกระบวนการขั้นตอนที่ผมจะพิจารณาเนี่ย เพื่อความรอบคอบก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมาย ดำเนินการตรวจสอบพิจารณาแล้วเสนอแนะขึ้นมา
หลัก
อยู่ขั้นตอนนี้ครับอยู่ขั้นตอนนี้
หลักฐานนั้นเราจะพิจารณาเองหรือเราจะส่งให้ปปชครับ
เอ่อเรื่องนี้ขอให้ฝ่ายกฎหมายของสำนักงานชาติเนี่ย เอ่อดูรายละเอียดข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย ร่วมกันนะครับแล้วก็เสนอมาให้ผมพิจารณาแต่อำนาจหน้าที่ขณะนี้อยู่ที่คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของบชน.ให้เวลาเขานะครับเขาว่าไปตามกระบวนการแต่ถ้าเป็นกฎหมายปปช.มีเวลาสามสิบวันครับ ครับเขาทันอยู่แล้วนะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ